คอมเมดี้ตูน เรื่องกาแฟนี้มีแต่ฮักกับฮา Espresso Yourself เปิดฉากความฮาป่วนจิต ร้านกาแฟแห่งหนึ่ง กลางย่านชิคชิคใครๆก็ว่าร้านนี้มีเสน่ห์ ไม่ใช่ที่ลาเต้ฟองนุ่ม แต่ตรงบาริสต้าหน้าตานุ่มกว่า ต้นฟู หนุ่มสายติสที่ชงกาแฟด้วยมือ แต่เสิร์ฟมุกด้วยใจ ส่วนขวัญใจลูกค้าสาวสุดแสบ จิบกาแฟทุกวัน แต่เมาเสียงเขาทุกเช้า ไม่ใช่เพราะกาแฟเข้ม แต่เพราะคนเข้มต่างหาก <laughs> ขออเมริกาโน่ร้อน แต่อย่าให้ไฟฉันร้อนตามตอนคุณพูดหวานไหมครับ นะคะ
งั้นผมขอเสนอเมนูใหม่ครับ ละลายใจ โชว์ฟอง ท็อปปิ้งด้วยรอยยิ้มจากใจบาริสต้า
ถ้วยยังไม่ร้อน หัวใจก็ละลายก่อนแล้วค่ะพ่อคุณ
งั้นผมขอเสนอกาแฟแบบนี้ทุกวัน ระวังได้น้ำตาลจากเสียงผมจนเบาหวานขึ้นเสียงนะครับ
ยอมค่ะ จะให้หนูจ่ายเป็นเงิน หรือจ่ายเป็นใจก่อนดีคะ
ถ้าจ่ายเป็นใจต้องรูดผ่านหัวใจบาริสต้านะครับ ซึ่งก็ยังไม่เคยมีใครรูดผ่านสำเร็จสักคน
งั้นหนูขอลองอีกที พรุ่งนี้เผื่อโชคดีได้หัวใจแถมฟรี
เอาจริงๆ คือเมนูร้านผมไม่มีคำว่าฟรี นอกจากใจเจ้าของร้านครับ
<laughs> แล้วถ้าหนูใส่หัวใจไว้ในแก้ว จะชงคืนมาหรือเก็บไว้ดูเล่นคะ
เก็บไว้ชงซ้ำครับ แต่อาจเติมฟองนมเป็นรูปหัวใจกลับไปให้ด้วยนะ
แก้วแรกยังไม่หมดเลย ทำไมเหมือนจะฮักหมดใจแล้วคะเนี่ย
เพราะที่นี่ไม่ใช่ร้านกาแฟธรรมดา นี่คือสถานีทดลองความสั่นสะเทือนของหัวใจรายวัน
สรุปความป่วน กาแฟอาจปลุกคน แต่เสียงหลอกปลุกใจได้ก่อนคาเฟอีน ใครว่ากาแฟมีแต่ร้อนหรือเย็น ลองมีหวั่นไหวบ้างไหม ร้านนี้ไม่มีโปรหนึ่งแถมหนึ่ง แต่ถ้าแถมใจ เธออาจได้เจ้าของร้านติดมือกลับบ้านด้วยนะ <laughs>